ก็มาดูวิธีการแล่ ปลาสละซาชิมินะครับ อย่างแรกก็ หั่นหัวมันออกก่อนเลย นะครับนะระวังมีดบาดมือด้วยเด้อพี่น้อง นะจากนั้นก็ ผ่าเอาไส้มันออก นะก็ระมัดระวัง นะ ผ่าเสร็จก็ เอาขี้เอาอะไรมันออก เอาออกให้หมดเลยนะครับ ค่อยๆทำนะแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็ แล่เลยนะเริ่มแล่จากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ค่อยๆแล่ให้มันติดกระดูกมากที่สุดนะ เราจะได้ เหลือเนื้อเยอะๆบางคนแล่ไม่ดีก็ เนื้อเหลือน้อย นะก็ค่อยๆแล่ไป นะ เห็นได้ว่าก็จะค่อยๆเลาะไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วตรงนี้ก็ เลาะกระดูกมันออกเลยนะปาดกระดูกมันออกเลยปึ๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ครึ่งหนึ่ง นะของปลาสละแล้วนะ นี่เลาะออกเลยนะตรงนี้ก็ระมัดระวังเด้อ นะมีดบาดมือ เพราะว่ามีดมันคม นะ ก็ได้แล้ว นะครับส่วนหนึ่งนะเนื้อสวยๆเลยนะครับ จากนั้นก็ มาเลาะอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งตรงข้ามนะก็แล่ออกมาให้ ติดกระดูกมากที่สุด นะครับ เราก็จะได้เนื้อเต็มๆนะถ้าแล่ไม่ดีเนี่ย เนื้อมันก็จะเหลือน้อยนะเนื้อมันจะติดกระดูกไปเยอะ นะครับเสียดาย นะครับ นะก็ค่อยๆแล่ไป นะเห็นไหมไม่ได้ยากเลย นะครับก็ค่อยๆแล่ นะก็ ระวังมือนะครับมีดคมนะระวังไว้เสมอ นะครับก็ค่อยๆแล่ไป นะ เห็นไหมนี่ นะครับแล้วก็ตัดกระดูกฝั่งนู้นออกเลยปึ๊บ กึ๊บ นะ นี่ นะเสร็จแล้วนะเนื้ออีกด้านหนึ่ง นะก็จะเห็นว่ากระดูกมันเหลือน้อยแล้ว นะจากนั้นก็ค่อยๆเลาะกระดูกตรงซี่โครงออก นะ กลางแล้วกันนะไม่ใช่กระดูกนะ เลาะแถวกลางออกนะครับออกให้หมด นะจากนั้นก็ แล่เนื้อที่ติดกับหนังเนาะเอาเฉพาะเนื้อนะครับเราเอาหนังออกนะ ค่อยๆเลาะข้างล่างไปเรื่อยๆเลาะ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  นี่เลยครับเป็นไง ปึ๊บเห็นไหมครับมา ออกมาแล้วนะสวยงามนะครับนะ เนื้อปลาสละเห็นไหมครับนะเสร็จแล้วก็เอาหนังทิ้งไปนะหนังเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับนะเอาไว้ทอดกรอบนะครับ จากนั้นก็ มาเลาะ นะก้าง นะอีกฝั่งหนึ่งออก ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่าเนื้อตรงนี้ก็อร่อยนะเนื้อ ติดก้างตรงเนี้ย นะครับจากนั้นก็ มา เลาะเอาเนื้อออก นะแล่แล่แล่เอาเนื้อออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับนะค่อยๆแล่ออกมานี่เนื้อมันจะได้สวยๆเลยนะครับนี่ไง แหมมันติดมือเลยเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ ทำความสะอาดมีดกับเขียง นะโดยใช้ กระดาษนะครับที่ใช้ในการ ซับ นะ ให้สะอาดนะครับจากนั้นก็ เอาเนื้อปลาเนี่ยนะวางไว้บนกระดาษนะครับ ที่ทำในส่วนของอาหารนะครับตรงนี้ก็เพื่อที่จะ ซับพวก น้ำพวกกลิ่นคาวต่างๆนะครับให้มันออกนั่นเองนะเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็คลี่ออกเห็นได้ว่าจะทำให้เนื้อออกมาเป็น สีชมพูเลยนะครับ นะเห็นไหมนี่ไง นะครับจากนั้นเราก็มาแล่นะ ก็แล่ใส่จานนะครับจะเห็นได้ว่าก็ เรากินเองนะครับก็แล่ชิ้นใหญ่ๆหน่อย นะชิ้นใหญ่ๆหน่อยเพื่อที่จะ กินได้แบบเต็มปากเต็มคำนะบางคน ไม่ชอบก็จะแล่เป็นแบบชิ้นเล็กๆนะก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ที่บ้านนี่ชอบแล่เป็นแบบ ชิ้นใหญ่ๆเลย นะเพราะว่า กัดเต็มปากเต็มคำดีนะครับนะแล้วก็ จัดจานผมยังจัดไม่ค่อยสวยนะ พยายามอยู่แต่ว่ายังจัดไม่ค่อยสวยเพราะว่า ไม่ได้เอาผักมาใส่ด้วย นะก็จริงๆมันต้องเอาพวกหัวไชเท้าพวกแครอทนะมาวาง นะตกแต่ง นะจานให้ดูสวยงาม นะอันนี้แต่ว่าอันนี้ทำกินกันเอง นะก็เน้นซอยชิ้นใหญ่ๆนะครับ นะแล้วก็ใส่จาน นะแม่ นะครับ นี่เลยนะเนื้อปลาสละมันก็จะ ออกอร่อยนะครับ นะออก กรึบๆ นะ เราก็แล่ไปนะวาง เห็นไหมครับก็ไม่ยากเลยตรงนี้ก็ระวังมือนะเพราะว่ามีดมันคม นะแล่ไม่ดีก็อย่าเอาเนื้อตัวเองไปกินแล้วกัน นะก็ค่อยๆแล่ไปนะครับ นะ เห็นไหม โอ้โหสวยงามพระราม8เป็นไงโอ้โหเห็นไหมครับง่ายนิดเดียว